เปิดเปิดเปิดอ่านอันกุรอาน อ่านทุกทีมีความดีทุกๆวัน เปิดเปิดเปิดอ่านอันกุรอาน อ่านทุกทีมีความดีทุกๆวัน อันกุรอานคือทางนำชีวิต อันกุรอานอ่านเราได้ความดี อันกุรอานอ่านทุกวันยิ่งดีหนึ่งตัวอักษรได้10ความดี หนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบอันกุรอาน หนูเป็นคนหนึ่งที่รักอันกุรอานสุเราะห์ที่ยิ่งใหญ่สุเราะห์ที่ภูมิใจ หนูชอบอ่านทุกวัน สุเราะห์อันฟาติฮะห์สุเราะห์อันอิคลาสสุเราะห์อันฟะลักและสุเราะห์อันนาสอย่าลืมทุกครั้งด้วยอายะห์กุดซีความยิ่งใหญ่ที่มีของพระเจ้า ก่อนนอนทบทวน ตื่นนอนก็อ่านอีกที ให้ลิ้นชุ่มช่ำด้วยดำรัสที่เรามี หนูรักอันกุรอาน เปิดเปิดเปิดอ่านอันกุรอาน อ่านทุกทีมีความดีทุกๆวัน เปิดเปิดเปิดอ่านอันกุรอาน อ่านทุกทีมีความดีทุกๆวัน อันกุรอานคือทางนำ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อันกุรอานอ่านเราได้ความดี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด
อันกุรอานอ่านทุกวันยิ่งดีหนึ่งตัวอักษรได้10 ความดี
็กๆวันนี้นะคะคุณครูอัฟนานจะมาสอนเด็กๆในวิชากีรออาตีนะคะ
หนูเป็นคนหนึ่ง
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ
ที่ชอบอันกุรอาน
เรามายกมือ
หนูเป็นคนหนึ่งที่รักอันกุรอานสุเราะห์ที่ยิ่งใหญ่สุเราะห์
ขอดุอาก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Oh my Lord, open, open for me my chest. Oh my Lord, open, open for me my chest. And it's my task for me, and it's my task for me. And loose the Not from my tongue that they understand my speech. And look not from my tongue that they understand my speech.
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะเด็กๆ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปแล้วนะคะ2ตัวด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาถามเด็กๆ จะมาทบทวนให้เด็กๆก่อนนะคะ ว่าในคาบที่แล้วเราเรียนตัวอะไรไปบ้างนะคะ เด็กๆลองดูซิวงกลมสีเหลืองอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอาใช่ไหมคะ เด็กๆลองอ่านด้วยตัวเองสิคะ อ่า อ่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แล้ววงกลมสีส้มล่ะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าบะ บะ บะ โอเคค่ะเด็กๆ นี่คือสิ่ง2ตัวนะคะ ที่เราได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนในคาบนี้นะคะ เราจะเรียนเพิ่มอีก1ตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆลองอ่านวงกลมสีเหลืองให้ครูฟังก่อนนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อ่านว่าบะ บะ บะ แล้ววงกลมสีส้มล่ะคะ เด็กๆ คนไหนตอบได้บ้างคะ มีจุด2จุดอยู่ข้างบน เรา อ่านว่าตา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่านว่าตา ตา โอเคค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆลองอ่านในวงกลมสีเหลืองก่อนนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าอาอะ อาอะ อาอะ เด็กๆจะต้องอ้าปากให้กว้างๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียงเนี่ยไปซ้ำกับตัว R นะคะ เด็กต้องอ้าปากให้กว้างๆ อาอะ อาอะ โอเคค่ะ แล้วสีส้มล่ะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย มาชาอัลลอฮ์ อ่านว่า บาบะ บาบะ ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรคะ วงกลมสีเหลือง อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า อาบะ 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 แล้วสีส้มล่ะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มาชาอัลลอฮ์ มีเด็กๆที่ตอบได้ด้วยนะคะ อ่านว่า บาอะ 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 ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ เริ่มจากวงกลมสีเหลืองก่อนนะคะเด็กๆ ตัวที่เราเรียนเพิ่มในวันนี้มี2จุด อ่านว่า ตาตา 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 ต่อไปนะคะ วงกลมสีส้ม อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่า ตาบะ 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 มาชาอัลลอฮ์ค่ะเด็กๆ เรามาดู3ตัวบ้างนะคะ แบบ3ตัวเรียงกัน อ่านยังไงคะเด็กๆ มาชาอัลลอฮ์มีเด็กๆที่ตอบได้ด้วยนะคะ อ่านว่า อาตาบะ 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 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านว่า ตาตาบะ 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 ต่อไปนะคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายแล้วที่รวมกันทั้ง3ตัวที่คุณครูสอนให้เด็กๆมาตั้งแต่คาบที่แล้วนะคะ อยู่ใน3ตัวนี้หมดเลย เด็กๆลองอ่านให้คุณครูชื่นใจสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ อ่านว่าอะไรคะ มาชาอัลลอฮ์แสดงว่าเด็กๆเนี่ย หมั่นทบทวนใช่ไหมคะ เด็กๆเลยจำได้ในสิ่งที่คุณครูสอน ตกลงแล้วว่ามันอ่านว่าอะไรคะเด็ก อาบาตา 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 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มาชาอัลลอฮ์มากๆเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยอย่าลืมทบทวนนะคะ ที่คุณครูเนี่ยได้สอนไปนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยหมั่นทบทวนไปบ่อยๆนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะจำได้นะคะว่าตัวนี้เนี่ยอ่านว่าอะไร ที่สำคัญนะคุณครูนะคะ อยากจะฝากเด็กๆนะคะ ด้วยกับหะดีษของท่านนบีนะคะ นั่นคือคำพูดของท่านนบีนั่นเอง นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ได้กล่าวว่าผู้ใดนะคะที่อ่านพระดำรัสของอัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอานเหมือนที่เด็กๆได้เรียนไปในตอนต้นกับคุณครูนะคะ เพียงหนึ่งตัวอักษรเนี่ย เด็กๆเนี่ยก็จะได้รับหนึ่งความดีงาม โดยที่หนึ่งความดีที่เด็กได้รับเนี่ย อัลลอฮ์เนี่ยจะเพิ่มทวีคูณเป็น10เท่า คุณครูจะสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ นบีเนี่ยบอกกับเด็กๆเนี่ย ว่าใครก็ตามนะคะที่อ่านอัลกุรอานนะคะ แม้เพียงตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะได้รับ10ความดีนะคะ ตะกี้เราอ่านไปกี่ตัว นะคะเด็กๆหลายตัวมากเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยจะได้รับหลายความดีงามแล้วใช่ไหมคะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะเด็กๆเด็กๆเนี่ยจะได้ความดีงามเพิ่มขึ้น ถ้าเด็กๆเนี่ยหมั่นทบทวนนะคะ หยิบหนังสือกีรออาตีเนี่ยมาทบทวนอ่านในทุกๆวันนะคะ อาจจะเป็นเวลาหลังมักริบ ที่เด็กๆเนี่ยละหมาดมักริบเสร็จเด็กๆก็หยิบกีรออาตีมาอ่านไปพร้อมๆกับผู้ปกครองนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ